เต้นมากเลยเนี่ยเพิ่งเปิดปีเนี่ยนะครับ
ค่ะ โอ้
ผมว่าเนี่ย Star Richy เนี่ยเป็นเครื่องผลิตเงินออนไลน์จริงๆนะ
ว้าว วันนี้วันเดียวเกือบ20,000เลยเหรอคุณหมอ
คือ
เยี่ยม
ทุกๆ5วันน่ะทุกๆ5วันน่ะบริษัท Star Richy จะโอนเงินเข้าบัญชีเราโดยอัตโนมัติ ใครที่อยากจะมีรายได้ประมาณแบบนี้ทุก5วันทุก5วันทุก5วันกด8ให้หน่อยครับกด8ให้หน่อย ลองดูซิว่าใครอยากมีแบบนี้กด8ให้หน่อยผมว่าหลายท่านเนี่ย
โอ้ โห
ผมว่า รายได้ตรงนี้ไม่ได้ว่าเยอะมากอะไรนะมีคนที่มีรายได้เยอะกว่าผมเนี่ยตอนนี้เนี่ย
ว้าว
เยอะเลยใน Star Richy นะฮะเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าผมอยากจะมาแบ่งปันว่ามันเข้าท่าเนาะเราเพิ่งทำธุรกิจมาเข้าสู่เดือนที่6นะครับเดือนที่6นะฮะทุกๆ5วันเนี่ยจะมีเงินโอนเข้ามาตลอดเลยนะครับใครกด8เนี่ยก็ขอให้ ได้รับแบบนี้ เหมือนกันนะครับ นะฮะวันนี้เราจะดูซิว่าใครกด888บ้างโอ้มีคนกด888เยอะเลยนะครับโอเคโอเคนะครับไปต่อไปต่อ เขาเรียกว่าเรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อย <laughs> ไม่ไปฮะคุณเหมียว <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอกดก่อน อย่างที่บอกฮะอย่างที่บอกว่าวันนี้ สำหรับคนใหม่นะที่กดหนึ่งเมื่อกี้ผมยินดีมากๆเลยบอกว่าวันนี้เราเข้ามาในธุรกิจ Star Richy นี่นะครับอยากจะบอกว่าถึงเราจะมีประสบการณ์หรือไม่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจเครือข่ายนะครับวันนี้เนี่ยเรามีโรงเรียนสอนธุรกิจฮะด้วยระบบStar System 345 นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเราสามารถเข้ามาเรียนรู้ระบบแล้วเราจะได้ออกไปทำงานแบบมืออาชีพนะครับจะสามารถสร้างรายได้หลักแสนหรือบางท่านเนี่ยมีเป้าหมายหลักล้านเลยเหมือนผมเลยนะฮะมีเป้าหมายหลักล้านเลยนะครับอันนี้คือเรามีระบบนะครับแต่วันนี้นะฮะจริงๆที่ผมเซตหัวข้อไว้นะก็อย่างที่บอกละผมไม่อยากจะบอกว่า เฮ้ยเรามาเป็นมนุษย์เงินล้าน เดี๋ยวคนใหม่ๆไม่กล้าเข้ามาฟัง <laughs> แต่จริงๆอ่ะนะครับ อยากจะแบ่งปันว่า3สิ่งนี้นะฮะ3สิ่งนี้ มนุษย์เงินล้านต้องมี ผมใช้คำว่ามนุษย์เงินล้านต้องมีหลายๆท่านเนี่ยที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาต้องมีสิ่งนี้ฮะ นะวันนี้อยากจะแบ่งปันว่า เราต้องมีสิ่งนี้ฮะถ้าเรามีสิ่งนี้เราจะประสบความสำเร็จ ใครมีปากกาจดเลยนะใครมีปากกาจดเลยนะ คุณเหมียวจดไหมคุณเหมียว
โอ้โหคุณหมอ ค่ะจดค่ะ อยากสำเร็จค่ะ
จดนะจดนะจดนะ
ค่ะอยากสำเร็จค่ะเยหมูจดไหมคะ
อยากสำเร็จนะโอเคโอเค โอเคนะครับ อ่ะ อันนี้ข้อหนึ่ง สิ่งที่ต้องมี ซึ่งเราจะพูดกันสม่ำเสมอมากๆนะอย่างวันจันทร์ที่แล้วเนี่ยผมก็พูดไปเกริ่นๆเรื่องนี้เหมือนกันนะแต่วันนี้อาจจะมาเจาะลึกเพิ่มขึ้นนิดนึงนะฮะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับว่า วันนี้ นะครับคนที่จะประสบความสำเร็จ จะต้องมีเป้าหมายฮะ จะต้องมีเป้าหมายฮะเป้าหมายจะต้องแบบชัดเจนว่าจะยังไงเราจะทำธุรกิจ Star Richie อันนี้ผมพูดถึง Star Richie เลยนะ ผมพูดถึง Star Richie เลยนะเราอาจจะมีเป้าหมายระยะสั้นระยะกลางระยะยาว อันนี้แล้วแต่นะครับว่าระยะสั้นเราต้องการอะไรแต่ระยะกลางระยะยาวส่วนใหญ่ที่จะพูดให้เราฟังกันทั้งหมดเนี่ยจะพูดถึงเป้าหมาย ระยะยาวกันทั้งนั้นเลยนะฮะอยากมีรายได้เดือนละล้านอยากมีรายได้เดือนละ10 ล้านอันนั้นระยะยาวนะครับระยะยาวนะครับ ทีนี้ อันนั้นมันเหมาะสมละนะในการที่เรามองเห็นว่าธุรกิจนี้มันเป็นธุรกิจ ที่จะต้องสร้างธุรกิจระยะยาวอยู่แล้วนะครับเรามีเป้าหมายระยะยาวเราต้องการอะไรนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยนะผมก็อยากจะมีรายได้ พูดง่ายว่าสิ้นปีนี้หลักล้านต่อเดือนนะหลักล้านต่อเดือนเลยนะครับสิ้นปีนี้นะครับแล้วก็ระยะยาวจริงๆเนี่ยอยากจะมีรายได้ passive จริงๆเนี่ยกับธุรกิจThe Star Richie นะครับ ทีนี้เป้าหมายที่ผมอยากจะแบ่งปันว่าณวันนี้เนี่ยนะเราอาจจะต้องมีการเซตเป้าหมายนะระยะสั้น ผมใช้ว่าระยะสั้นแล้วทำไมต้องมาพูดตอนนี้ก็ผมอยากจะมาแบ่งปันว่ามันจะต้องตอนต้นเดือนนี้ นะวันนี้เพิ่งวันที่5ฮะ เราจะต้องเซตเป้าหมายให้กับตัวเราเองนะ ในตอนต้นเดือนนี้เลยในตอนต้นเดือนหลายท่านนะมีเป้าหมายที่จะไปฮ่องกง อันนั้นก็ส่วนหนึ่งเพราะว่าเดือนนี้ เดือนสุดท้ายละที่เราจะสามารถเก็บคะแนนสะสมไปทริปฮ่องกงได้นะฮะอันนี้ก็คือเป้าหมายระยะสั้นของเราในเดือนนี้เหมือนกันนะแต่หลายๆท่านเมื่อกี้กดเข้ามากด1กด1เนี่ยนะครับอยากจะบอกว่าการทำ3เริ่มต้นก็คือการที่เราตั้งเป้าหมายในการเป็นซุปเปอร์สตาร์อันนี้เดี๋ยวลองไปศึกษาดูนะว่าตำแหน่งแรกนะคุณวุฒิแรก ของ Star Richie เนี่ยคือตำแหน่งซุปเปอร์สตาร์ซึ่งทุกคนจะต้องเริ่มต้นเหมือนกันหมดเลยผมเองเนี่ยก็เป็นตำแหน่งซุปเปอร์สตาร์ก่อน ต้องเป็นซุปเปอร์สตาร์ก่อนเหมือนกันนะครับอันนี้คือเป้าหมายนะแล้วอยากจะบอกว่า หลายท่านเนี่ย ที่เสียเวลาไปเปล่าๆเนี่ยนะผมอยากจะบอกว่า คือถ้าการทำงานของเราอ่ะนะเราไม่ตั้งเป้าหมายนะ เราจะเสียเวลาไปเปล่าๆเลยนะผมอยากจะแบ่งปันนะ คือมันก็จะผ่านไปอ่ะผมอยากจะบอกว่ามันก็จะผ่านไปถ้าเดือนนี้เราไม่ยังตอนนี้ต้นเดือนเนี่ยสำหรับคนเก่าๆเนี่ยถ้าเราไม่ตั้งเป้าหมายกับตัวเองนี่ครับ เราอยากประสบความสำเร็จระยะยาวเราอยากมีรายได้หลักล้านหลักแสนหลักล้านหลัก10 ล้านอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า ถ้าเราไม่ตั้งเป้าหมายระยะสั้นตอนนี้ เดือนนี้ก็จะผ่านไปฮะ ผมจะบอกให้นะเดือนนี้จะผ่านไป เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เขียนเป้าหมายของเราลงไปเลยฮะสำหรับ คนเก่าก็ได้นะครับคนเก่าก็ได้ว่าเดือนนี้เราต้องการคุณวุฒิอะไร เราต้องการรายได้เท่าไหร่ ผมเอาแค่นี้นะผมจะไม่ ไปพูดอะไรที่มันดูแบบ ไอ้ ดูดีอะไรเงี้ยผมแปลเป้าหมายเป็นสั้นๆเลยว่าคุณอยากมีรายได้เดือนนี้เท่าไหร่คุณอยากมีคุณวุฒิเดือนนี้เท่าไหร่ นะครับอันนี้คือเราต้องตั้งเป้าหมายผมเจอหลายท่านนะฮะที่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจ แต่เขาตกข้อนี้ฮะ ตกข้อนี้จริงๆนะฮะ ผมอยากจะบอกว่าถ้ายังมีข้ออ้างในการตั้งเป้าหมายของเดือนนี้ เดือนนี้ก็จะผ่านไป <laughs> เดือนนี้ก็จะผ่านไปโดยที่ตัวเองก็ยังจะไม่ไปไหน ผมถึงบอกว่ามันจะเสียเวลานะครับหลังจากที่เราตั้งเป้าหมายแล้วนะฮะ เราต้องมีสิ่งนี้ฮะอันนั้นข้อหนึ่งนะสิ่งแรกสำหรับคนที่ต้องการความสำเร็จคือหนึ่ง เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนโดยเฉพาะเป้าหมายในระยะสั้นที่เราจะต้องลงมือทำทีนี้ เมื่อเรามีเป้าหมายแล้วเราก็ต้องมีการวางแผนงานฮะ เราต้องมีการวางแผนว่าเป้าหมายตรงนั้นเนี่ยเราต้องวางแผนว่าเราจะไปตรงนั้นได้ยังไง หากเราตั้งเป้าหมายแต่เราไม่ได้วางแผนงาน ยังไงเราก็พลาด เขาเรียกว่าตั้งเป้าแต่ไม่วางแผน มันจะไปไม่ถึง เราก็ต้องมีการวางแผนเดี๋ยวผมจะบอกว่าเราจะวางแผนยังไงเราจะเห็นโครงว่า การที่เราจะมีคุณวุฒิแบบนี้เราวางแผนแบบนี้ อะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็คือว่าเราจะต้องมีการวางแผน นะ วางแผนในการทำงานนะครับ สิ่งที่สามที่เราต้องมีนะฮะหลังจากที่เราตั้งเป้าหมายเราวางแผนนะครับเราจะต้องมีการลงมือทำนะฮะทีนี้ ถ้าเราวางแผนงานแล้วเราลงมือทำแล้วเราไม่ทำตามแผนงานที่เราวางไว้นะ มันก็คือเราไม่ได้วางแผนนั่นแหละ ผมอยากจะว่า วางแผนแล้วไม่ทำตามนั้นมันก็ไม่ได้วางแผนไง เพราะนั้นวันนี้ถ้าเรามีเป้าหมายเราวางแผนงานเราต้องลงมือทำตามแผนงานที่เราวางไว้ ลงมือทำอย่างตั้งใจด้วย ต้องตั้งใจในการทำงานนะครับ นะ เพราะอะไรฮะถ้าเราไม่ทำอย่างจริงจังมันยากที่จะสำเร็จนะ อันนี้ผมอยากจะให้แนวคิดสำหรับคนที่ต้องการความสำเร็จแล้วกันเนาะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ๆเขาอาจจะเข้ามาใหม่ๆเราก็เรียนรู้ไปก่อนนะแต่คนที่ต้องการความสำเร็จที่ชัดเจนจริงๆเนี่ยผมอยากจะบอกว่า เหมือนผมฟังอาจารย์ณัฐวัฒน์พูดที่บอกว่าตัดสินใจสำเร็จแล้วต้องลงมือทำอย่างตั้งใจ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะต้องลงมือทำอย่างตั้งใจเดี๋ยวทำอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะในระบบ3 4 5เราไปเรียนรู้ได้หมดทำอะไรเดี๋ยวว่ากันแต่ว่าเราต้องลงมือทำอย่างตั้งใจและ เราต้องรู้นะถ้าเราไม่ทำอย่างจริงจังมันยากที่จะสำเร็จ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากบรรลุเป้าหมายต้องวางแผนและทำอย่างจริงจัง ถ้าจะให้ดีทำให้เกินเป้าหมายที่เราตั้งไว้ ทำให้เกินไปหน่อย ตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเดือนนี้เราตั้งเป้าหมายเป็นซูเปอร์สตาร์ซ้าย3ขวา3เราก็ลงมือทำให้มันแบบสุดๆเลยนะตั้งเป้าหมายซ้าย3ขวา3ทำไปเลยเกินกว่านั้นได้ยิ่งดี นึกภาพออกไหม ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ สิ่งสำคัญนะครับนะในการทำธุรกิจ Star Richie เนี่ยนะครับมันจะต้องมีเขาเรียกว่า Key Success ก็คือ Attitude ก็คือทัศนคติในการทำธุรกิจ The Star Richie เดี๋ยวงวดหน้าผมจะมาแบ่งปันเรื่องพวกนี้ ด้วยนะฮะเรื่องพวกนี้ด้วย นะอยากจะมาแบ่งมาแต่ว่าอันนี้คือความสำคัญมากๆเลยครับ นะในเรื่องของทัศนคติในการทำงานนะครับ อันนี้หลายท่านเคยเห็นสไลด์ตรงนี้ละนะเขาเรียกว่าบันไดสู่ความสำเร็จนะสำหรับคนใหม่ๆนะครับ สำหรับคนที่กดหนึ่งเมื่อกี้นะครับเข้ามาใหม่ๆถ้าตัดสินใจจะทำธุรกิจอย่างจริงจังเนี่ยมันเริ่มด้วย3เริ่มต้นตั้งเป้าหมายเป็นซุปเปอร์สตาร์เนี่ยอันล่างนี้นะครับ นะมี3ข้อนะครับ1 2 3เนี่ยไม่คุยอะไรเยอะนะครับสปอนเซอร์ซ้าย3ขวา3ที่เป็น star up ก็จะเป็นซุปเปอร์สตาร์ แต่สำหรับในห้องนี้นะครับนะหลายท่านในตอนต้นเดือนนี้เราสามารถตั้งเป้าหมายเป็น Double Gold Star ได้ครับ หรือ Triple Gold Star ก็ยังได้ครับ Platinum Star ก็ยังได้ครับเพราะว่ามันมีตัวอย่างของคนที่เขาทำได้แล้วในเดือนแรกเข้ามาก็เป็น Platinum Star เดือนแรกเข้ามาเป็น Pearl Star ก็มีฮะ มันเป็นไปได้หมดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราอยากจะบอกว่าแต่ละท่านลองปรึกษา upline นะครับว่าวันนี้เราจะตั้งเป้าหมายในตอนเริ่มต้น ต้นเดือนนี้แหละเราจะตั้งเป้าหมาย คุณวุฒิตำแหน่งอะไร นะผมอยากจะให้มองคุณวุฒิเป็นบันไดสู่ความสำเร็จให้กับตัวเราเอง นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมอยากจะถามว่าเอางี้แล้วกันเนาะผมอยากจะถามว่าในห้องนี้นะครับ เอาสมัครใจนะสมัครใจนะครับใครที่ คิดว่าตัวเองเดือนนี้ขั้นต่ำเลยนะ จะเป็น Double Gold Star ขั้นต่ำนะ ช่วยพิมพ์คำว่า DGS ให้หน่อยฮะในเดือนนี้ใครที่ตั้งเป้าหมายขั้นต่ำขึ้นไปเป็น DGS Double Gold Star ช่วย พิมพ์คำว่า DGS ให้หน่อยฮะช่วยประกาศตนนิดนึงฮะ โอ้โห มีคุณเหมียวกินนลินคุณตุ๊กกี้ฮีโร่อันนี้ขั้นต่ำนะเราอาจจะตั้งเป้าหมายสูงกว่านี้ก็ได้แต่ผมอยากจะเห็นว่า ใครชัดเจนว่าที่จะตั้งเป้าหมาย ลองพิมพ์คำว่า DGS เข้ามาหน่อยนะ ครูทิพย์โค้ชแต้วคุณอุบลวันคุณน้อย ที่เหลือนั่งดู <laughs> ลองดูซิว่าจะพิมพ์ DGS เข้ามามากน้อยขนาดไหนครับ โอเค สุดยอดเลยสุดยอดเลย โค้ชสวนเบิ้ลเลย เบิ้ลเลยนะครับ ออกมาเรื่อยๆแล้วมาเรื่อยๆแล้วสุปิยาคุณเล็กวัชลา คุณ E L S เหรอฮะโค้ชลินมาเรื่อยๆคุณชินคุณพาดาออกมาเยอะเลยเยอะเลยสุดยอดเลย ไอ้นี่ก็เหมือนกันนะผมอยากจะบอกนะ คือแค่เป้าหมายที่เราตั้งและเราแค่พิมพ์เข้ามานี่นะฮะผมอยากจะบอกเลยนะ มันเป็นอะไรที่จะส่งผ่าน เขาเรียกว่า จิตใจเราอะ มันกล้าพอที่จะพิมพ์คำว่า DGS ฉันจะเป็น DGS ขึ้นไปกล้าพิมพ์ออกมาไหม คนประสบความสำเร็จ เขาจะไม่คิดอะไรเยอะเขากล้าประกาศเป้าหมายนะเขากล้าพิมพ์กล้าพูดกล้าอะไรหมดเลย กล้าบอกให้ทุกคนรับรู้ว่าฉันจะเป็นอย่างนี้ มันคือความชัดเจนผมอยากจะบอกความชัดเจน ผมอยากจะบอกว่าใครก็ตามเนี่ยที่อยู่ในห้องนี้ที่อยากประสบความสำเร็จนะครับ ต้องชัดเจนนะต้องชัดเจนในการที่เราจะประสบความสำเร็จ นะครับไม่ได้บอกว่าคนไม่พิมพ์ไม่สำเร็จนะแต่ถ้าคุณพิมพ์เข้ามาเนี่ยแสดงว่าคุณกล้าละที่จะตัดสินใจประสบความสำเร็จกับธุรกิจ Star Richie คุณจะไม่ใช่เป็นแค่ DGS คุณจะเป็นมนุษย์เงินแสนมนุษย์เงินล้านของ The Star Richie ครับ นั่นคือความกล้าที่คุณจะแสดงออกมา โอเคเนาะ นี่คือเรื่องของตำแหน่งนะฮะก็เดี๋ยวหลังจากนี้จะไปเร็วแล้วฮะไปเร็วแล้วนะครับพอเห็นแล้วว่ามีใครพิมพ์ DGS เข้ามาบ้าง <laughs> ประกาศให้โลกรู้ คุณสุชาดาบอก ชัดเจน <laughs> นะ โอเคไปต่อนะครับ คือตอนนี้อันนั้นคือเป้าหมายแต่วางแผนงานเนี่ยก็คือเราต้องเห็นโครงเข้าอยู่ในสมองเราอะว่า แผนงานของเราตอนนี้ถ้าเราเป็นแค่ซุปเปอร์สตาร์ มันไม่มีอะไรเยอะนะซุปเปอร์สตาร์ง่ายมากเลยนะการทำสามเริ่มต้นแล้วเป็นซุปเปอร์สตาร์นะก็คือเราสปอนเซอร์ซ้าย3ขวา3ส่วนวิธีการหาซ้าย3ขวา3เราจะต้องเข้าสู่กระบวนการค้นหาอันนั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้เพิ่มแต่ว่าแผนงานที่เราจะมีโครงเกิดขึ้นเนี่ยก็คือมีซ้าย3ขวา3 เนี่ยซ้าย3ขวา3เราเป็นซูเปอร์สตาร์ นะซ้าย3ขวา3ของเราบางทีก็ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็น star อย่างเดียวใช่ไหมบางท่านก็เป็น silver star บางท่านก็เป็น gold star ให้เราเห็นโครงสร้างของซูเปอร์สตาร์เป็นแบบนี้ฮะ ให้เห็นแบบนี้ เราไม่ได้ fix โครงสร้างนะแต่ว่าให้เราเห็นว่าโครงมันเป็นแบบนี้สำหรับซูเปอร์สตาร์ นะครับเพราะว่าอะไรฮะการที่เราเป็นซูเปอร์สตาร์เป้าหมายตรงนี้มันจะทำให้เราได้เขาเรียกว่าตามแผนธุรกิจเราจะได้ matching เขาเรียกว่า matching 3ชั้นอะ matching อะ3ชั้นอะ ยังไงเราก็ต้องเป็นอยู่แล้วอะ ถ้าเราจะทำธุรกิจ Star Richie ยังไงเราก็ต้องเป็นซูเปอร์สตาร์นะทำให้มันเร็วที่สุดเลยทำให้เป็นซูเปอร์สตาร์นี้ถ้าเราเป็นช้า แทนที่องค์กรมีการ แนะนำลูกหลานเหลนแล้วมีรายได้ balance ทีมทำให้เราได้ matching เราไม่ได้นะฮะผมจะบอกให้นะเราจะไม่ได้นะ เราจะไม่ได้ matching นะ โอเคนะอันนี้คือซูเปอร์สตาร์ นะครับ ทีนี้ หลังจากนี้ พอเราเป็นซูเปอร์สตาร์ปั๊บเนี่ยเราก็จะขึ้นเหมือนหลายท่านที่พิมพ์เข้ามาเป็น double gold star เนี่ยก็คือมีคะแนนทีมอ่อนนะ10,000ทีมอ่อน 10,000นะโครงสร้างของ double gold star เนี่ยนะครับของ double gold star เอาง่ายๆเลยนะเรามีแผนงานว่าเอ้ยถ้าเราจะเป็น double gold star เนี่ย หาให้เจอฮะ ฝั่งหนึ่งเนี่ยน่าจะมีสัก2ซูเปอร์สตาร์ ประมาณนะประมาณ2หรือ3ซูเปอร์สตาร์แต่ถ้ามีสัก2ซูเปอร์สตาร์เนี่ย มันก็ผมว่ามันก็ได้แล้ว ถ้า3นี่ไม่ต้องพูดถึงนะ3ซูเปอร์สตาร์นี่มันถึงอยู่แล้วฝั่งนึงนะ ฝั่งซ้าย2 3ซูเปอร์สตาร์ฝั่งขวา2 3ซูเปอร์สตาร์นี่คือการวางแผนเมื่อเรามีการแนะนำสปอนเซอร์เราก็ไปดูว่าคนในองค์กรของเราเนี่ยใครทำ3เริ่มต้นที่พร้อมจะขึ้นซูเปอร์สตาร์บ้างไหมอันนั้นคือการวางแผนงานที่เราจะทำงานร่วมกับทีมงานของเรานั้นการเป็น double gold star ถ้าเราขึ้นตำแหน่งด้วย double gold star ด้วยคะแนน 10,000 PV โดยไม่มีใครเป็นซูเปอร์สตาร์เลยอันนี้ จะไม่ค่อยแข็งแรงถามว่าขึ้นได้ไหมมันได้แต่มันไม่แข็งแรง มันจะไม่แข็งแรง นะอันนี้เราวางแผนให้มีโครงสร้างประมาณนี้ด้วยนะครับนี่คือ double gold star นะครับ นี้การที่เราจะเป็น triple gold star เนี่ยก็คือมีคะแนนฝั่งทีม balance เนี่ยทีมอ่อนเนี่ย30,000 PV นะ30,000 PV นะครับการที่เราจะเป็น triple gold star ก็คือเราก็จะต้องมีเอาง่ายๆเนาะ ฝั่งหนึ่งเราจะต้องมี1 double gold star หรือถ้าเราไม่มี double gold star เรามีสัก4 super star เราก็สามารถขึ้น triple gold star ได้เราก็ต้องไปวางแผนองค์กรของเราสำหรับคนเก่านะฮะที่เข้ามาแล้วเราก็ดูวางแผนงานว่าเรามีโครงเรามีทีมงานเราเป็นแบบนี้ถ้าเรายังไม่มีใครที่จะขึ้นมาเป็น Double Gold Star หรือมีสัก4 Super Star ได้เราก็ต้องเพิ่มคนสร้างคนเพิ่มขึ้น นี่คือการวางแผนนะในตอนต้นเดือนนี้ว่าเราจะขึ้น Triple Gold Star ยังไงนะครับแต่หลายท่านนะในห้องนี้แน่นอนฮะ ตำแหน่งที่เป็นคุณวุฒิที่ได้ใบประกอบใบประกาศเกียรติคุณจากบริษัทและบริษัท ถือว่าเราเป็น The Star ของ Star Richie ก็คือการเป็นตำแหน่ง Platinum Star ก็คือมี 50,000 คะแนนที่ balance เพราะนั้น วันนี้ทำไมเราไม่เป็นแพลตินัมสักที ทำไมเราไม่เป็นสักทีเราก็ต้องไปดูในองค์กรของเราอะว่าเฮ้ยเราจะมีสัก Double Gold Star สัก2คนไหม สังเกตดูนะถ้าเรามี Double Gold Star สัก2คนในฝั่งหนึ่งนะ หรือมีประมาณสัก8 supervisor อย่างนี้นะฮะแสดงว่าคะแนนฝั่งนั้นจะขึ้นมาเกิน 50,000 แล้ว แล้วยิ่งถ้าเรามี Triple Gold Star สักหนึ่งท่านเนี่ยมันเกินแน่ๆมันขึ้นมาแน่ๆเพราะนั้นการที่เราจะเป็น Platinum Star เนี่ยแคปจอนี้ไว้เลยก็ได้นะแคปไว้เลยก็ได้นะ นี่คือโครงสร้างที่เราต้องวางแผนการขึ้น Platinum Star ว่า เฮ้ยสมมุติล่างสุดเนี่ยสมมุติเราไม่มีตำแหน่งสูง เราเพิ่งเข้ามาเราไม่มีตำแหน่งสูงแสดงว่าเราต้องมีประมาณสัก6 ถึง 8 Super Star มันจะมีทำให้มียอด volume ขึ้นมา 50,000 แต่ถ้าเรามีผู้นำระดับหนึ่งปุ๊บมี Double Gold Star สัก2คนเนี่ยโอ้มันการันตีว่ามันจะขึ้นมา 50,000 อันนี้สำคัญนะ จุดตรงนี้สำคัญมากๆการที่เราจะขึ้น Platinum Star เพราะนั้นบางครั้งเนี่ยเราบอกว่าเอ๊ะทำไมฉันไม่เป็น Platinum Star เราขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ มันต้องขึ้นพร้อมกับโครงสร้างของทีมงานที่เกิดขึ้น นะถ้าเราขึ้นมาอย่างที่บอกอะขึ้นมาด้วยมี 50,000 PV โดยที่แต่ละท่านในองค์กรเนี่ยไม่มีตำแหน่งไม่ได้ทำคุณสมบัติมีน้อยมากๆอันนั้นนะมันจะไม่แข็งแรง จะไม่แข็งแรงนะครับ โอเคเนาะอันนี้คือส่วน Pearl Star ผมคงไม่ลงลึกละ Pearl Star นี้ไปเลยแล้วกันนะครับอันนั้น Pearl Star หรือแม้กระทั่ง Ruby เนี่ยไปก่อนเลยนะครับ เอาแพลตินัมก่อนง่ายๆก่อนนะสำหรับพวกเราตอนนี้ ทีนี้เมื่อเราวางแผน เรามีเป้าหมายเราวางแผนงานแล้วเนี่ยฮะ เราก็ต้องลงมือทำแล้วคราวนี้ลงมือทำตามแผน อย่างที่ผมบอกว่า ถ้าวันนี้ คนในองค์กรของเราอ่ะมันยังไม่มากพอที่มันจะเกิดตำแหน่งจุดเล็กๆที่เกิดขึ้นเมื่อกี้อ่ะ เราก็ต้องมีการสปอนเซอร์ SP คือการสปอนเซอร์ส่วนตัว นะการสปอนเซอร์ส่วนตัว FU ก็คือ follow up การติดตามอันนี้ตัวเราเองนะสิ่งที่เราต้องทำนะฮะการสปอนเซอร์ส่วนตัวการ follow up การเข้า Zoom การทำ Zoom meeting การทำ House meeting เพิ่มจำนวนของการทำ House meeting นี่คือตัวเราเองทำเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ของเนื้องานของเราเองที่จะทำให้มันเกิดขึ้น แต่ผมอยากจะบอกว่า สมมุติว่าเราจะเป็นตำแหน่งประมาณสัก Platinum Star ขึ้นไปอะเนาะ หรือตำแหน่งที่จะเป็นมนุษย์เงินแสน ให้เราตั้งเป้าหมายอย่างนี้ฮะ การสปอนเซอร์ส่วนตัวเนี่ยนะครับ ผมเคยแชร์ว่าการที่เราจะมีรายได้หลักแสนกับธุรกิจ Star Richie มีเงินเข้าเดือนหนึ่งเนี่ย100,000 บาทแสดงว่าวันหนึ่งจะเข้ามาประมาณวันละ 3,000 3,000 แล้วเราอ่ะ การสปอนเซอร์ของเราอ่ะส่วนตัวเนี่ย แน่นอนฮะ3เริ่มต้นคือ6คน แต่ถ้าถามว่า ถ้าเราจะมีรายได้เดือนละ 100,000 วันละ 3,000 ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน กับการแลกกับการที่เราเปิดโอกาสให้ผู้คนเนี่ย30 คนน่ะ ที่ say yes กับเราอ่ะและเราจะมีรายได้เดือนละแสนเดือนละแสนเดือนละแสนทุกเดือนเนี่ย มันโหดร้ายไหมเนี่ยผมว่ามันโหดร้ายไหม มันเกินไปไหมกับการสปอนเซอร์สัก30ท่านเนี่ย ยังไม่ได้บอกว่า30ท่านเนี่ยจะทำธุรกิจกับเรามากน้อยขนาดไหนไม่เกี่ยวนะขอให้มันมีจำนวนการสปอนเซอร์ star up ขึ้นไป30คนเนี่ย ด้วยสถิติตรงนี้ มันจะทำให้เราเป็นมนุษย์เงินแสนเราคิดว่า มันยากเกินไปไหมเนี่ยกับการที่เราจะมีรายได้หลักแสนทุกเดือนทุกเดือนในอนาคตคือโอ้โหมันมีโอกาสไต่เต้าขึ้นไปเยอะกว่านั้นอีก ขอช่วยตอบสักท่านหนึ่งนะฮะว่ามันยากเกินไปไหมฮะ ไม่ยากครับ <laughs> มีคู่หูบอกแล้วไม่ยากครับไม่ยากครับ มันโคตรคุ้มเลยนะ เราจะไปทำงานอะไรให้มันมีรายได้เดือนละ100,000ทุกเดือนทุกเดือนแล้วต่อแล้วมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นด้วยนะโดยการที่เราสปอนเซอร์คน30คนที่เป็น star up ขึ้นไป มันจะมีงานไหนอะ ว่างานนี้แหละ งานนี้จริงๆนะฮะนี่คือสถิตินะครับผมว่ามันคุ้มมากๆครูทิพย์บอกว่ามันคุ้มมันโคตรจะคุ้มอะฮะแต่วันนี้ถ้าเราเข้ามาในธุรกิจ Star Richie แล้วเรามองแค่1คน2คน3คน5คน6คนแล้วฉันจะมีรายได้หลักล้าน โอ้โหผมว่ามันก็สุดยอดนะ <laughs> มันสุดยอดนะผมเอาความจริงมาพูดอันนี้อาจจะโหดร้ายสำหรับคนใหม่นะแต่ว่าคนใหม่ก็ตามเนี่ยผมว่ามันก็ยังคุ้มอยู่ดี มันคุ้มอ่ะเราจะไปทำงานอะไรให้มันได้หลักแสนขนาดเป็นแพทย์นี่นะผมอยากจะพูดเลยนะมีรายได้หลักแสนเนี่ยโอ้โหทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดสักวันนึงพอละแล้วทำงาน 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มถึงจะมีรายได้ประมาณ100,000 นั่นแหละประมาณนั้นแหละ แล้วเวลาหยุดทำไม่สบาย ไม่ได้ตังค์ด้วยนะ <laughs> แต่ที่นี่นะตื่นมาโอ้โห passive income รับรายได้อีก ดูสิ โอ้โหมัน work จริงๆนะ นั้นในส่วนตัวเองเนี่ยมันมีเนื้องานที่เราต้องลงมือทำประมาณนี้ไม่มีอะไรมากฮะสปอนเซอร์ส่วนตัวติดตามทีมงานเข้าซูมเรียนรู้ติดตามทีมงานเข้าซูมทำ House Meeting ออฟไลน์ทำ House Meeting ซูม ออนไลน์ นะครับหรือเข้าไปงานออฟไลน์ต่างๆพาตัวเองเข้าบรรยากาศนั่นคือตัวเรานั่นคือในส่วนของเรานะ ในส่วนของการทำงานกับทีมงาน ในส่วนของการทำงานกับทีมงานก็คือ ABC ABC ก็คือเราทำงาน กับทีมงานเรา นะแล้วก็มีผู้มุ่งหวัง เราช่วยพูดให้เขาเรียกว่า2 ต่อ 1 กับ downline อะไรเงี้ย ABC นะทำงานกับทีมงานในการทำจัด House Meeting ออฟไลน์ House Meeting ออนไลน์ นะโปรโมททีมงานเข้าซูมเรียนรู้ซูม นะโปรโมททีมงานเข้างานอีเวนต์ต่างๆ ทุกงานเลยนะโปรโมทโปรเหมือนที่เฮียหมูทองพูดเมื่อวานน่ะ วิชาโปรโมทนี่มันเป็นอะไรที่มันสุดยอดจริงๆนะฮะคุณไม่เก่งแต่คุณโปรโมทเก่งนะ โปรโมททีมงานให้เข้าบรรยากาศได้เก่งนะ คุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้อะพูดง่ายๆ เนี่ยใช้วิชาโปรโมทให้เป็นประโยชน์แล้วพาทีมงานเข้าสู่งานและบรรยากาศที่จะทำให้ผู้คนตัดสินใจเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอันนั้นมันคีย์ของมัน เคลื่อนคนเข้าสู่ระบบ ทำให้คนตัดสินใจที่จะเป็นมนุษย์เงินล้านอ่ะพูดง่าย เป็นอย่างนั้น นะอยากจะแบ่งปันว่าการลงมือทำเนี่ยนะภายใต้การทำงานทั้งหมดนะถ้าเป็นเนื้องานเนี่ยให้เราปรึกษา upline นะครับ แล้วก็แนวทางในการทำงาน นะ เอางี้แล้วกันนะผมอยากจะบอกว่าที่นี่เนี่ย สั้นง่ายสบายรวยจริงๆนะฮะจงเชื่อว่าคนอื่นทำได้นะหลายท่านวันนี้นะเราโชคดีมากๆนะ วันนี้ The Star Richie ไม่ใช่วันแรก ที่ไม่เห็นใคร สำเร็จมีรายได้ วันนี้ Star Richie เข้าสู่เดือนที่ 6 มีคนเดินก่อนหน้าเราแล้วเขา ก็ทำให้เราเห็นแล้วว่ามีรายได้หลักล้าน หลักใกล้ล้าน หลักแสนมีให้เห็นแล้วฮะ แล้วตอนนี้เป็นจังหวะที่ดีมากๆเหมือนหลายๆท่านที่บอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ ดีมากๆอ่ะจังหวะเวลาของรุ่นบุกเบิกที่คุณจะสามารถที่จะสร้างรายได้หลักล้านเลยก็ได้หลักล้านเลยก็ได้ต่อเดือนนะ ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย นะมันเป็นจังหวะที่สุดๆเลยผมว่าเป็นจังหวะที่ดี